เขาบอกว่าขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงเพราะว่าเขียนเองนะ
เชิญเชิญเชิญ
เขียนตัวเล็กไปหน่อย อันนี้เรื่องของการซื้อขายนะครับพี่น้องเขาบอกถ้าเกิดว่ามีผู้ขายเนี่ย ตั้งเงื่อนไขในการซื้อสินค้าว่าคุณจะต้องซื้อ1ชิ้น แล้วก็พ่วงอีก1ชิ้น โดยซื้อ1ชิ้นเนี่ยเขาจะไม่ขายนะอาจารย์
อืม
เขาบอกว่า ในกรณีแบบเนี้ยทำได้ไหม
วันนี้น่าสนใจนะ
มีนะ
มีไหม
แต่ว่า มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างเซเว่นเนี่ยบางทีอาจารย์ซื้อน้ำ สมมุติว่าอันนี้10 บาท เขาบอกว่าเอา2ขวดไหมมันแค่15 บาทเอง
อันนี้เนี่ยเขา
แต่เราไม่ซื้อก็ได้ไง
อันนี้เขาใช้คำว่า
โปรโมชั่น
มันเป็นโปรโมชั่นก็ได้หรือมันเป็นวิธีการขาย
ครับ
ที่จะ
สร้างยอด
ทำให้เรา ไม่ต้องซื้อหนึ่ง
อืม
คือเราสามารถซื้อจำนวนเพราะยิ่งซื้อมากมันก็จะมีส่วนลดมาก
ครับ
กรณีเนี้ยมันต่างกัน
อืม
ผมจะยกตัวอย่างถ้ากรณีเนี้ยผมจะเห็นได้จาก เอายกตัวอย่าง นักเล่นนาฬิกาแล้วกัน นักเล่นนาฬิกาแล้วกัน ถ้าท่าน เข้าไปในช็อป นาฬิกาโรเล็กแล้วกัน
อืม
ท่านบอกว่า อยากจะไป ซื้อ Submariner เป็นนาฬิกาสปอร์ตเอายกตัวอย่าง
ครับ ซับมารีนนี่เป็นสปอร์ตใช่ไหม
เอาเป็นสปอร์ตเป็น
คือผมว่าไม่มีความรู้เลยอันนี้กูรูนะพี่น้องมีก็ถามได้นะ
ไม่ใช่ครับ เป็นนาฬิกาสปอร์ตเพราะว่านาฬิกาแบรนด์พวกเนี้ย ถ้าเป็นนาฬิกาสปอร์ตไม่ว่าจะเป็น GMT
<laughs> อืม
เป็นสปอร์ตและตัวสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นหน้า แบทแมนเดอะฮักอะไรก็ตามหน้าเขียวหน้าดำน้ำเงินอะไรเงี้ย
อืม
พวกนี้เขาเรียกนาฬิกาสายสปอร์ตเนี่ย
ซับมารีน
บา Submariner ปกติแล้ว มันจะไม่มีวางขายบนตู้
อืม
มันจะถูกเก็บเอาไว้เพราะว่านาฬิกาพวกนี้เนี่ย มันจะต้องเป็น
นักสะสม
คนที่เป็นเขาเรียกลูกค้าประจำ ที่มียอดซื้อ
อืม
สูงพอที่จะสามารถซื้อนาฬิกาพวกนี้ได้
อ๋อใครอยู่ดีไปซื้ออะไรไม่ได้เลยจ้ะอ๋อ
ไม่มีตังก็ซื้อไม่ได้ เขาไม่ขาย ยิ่ง แบรนด์ดังๆปาเต้ฟิลิป
อืมอืม
นอติลูสรุ่นหลักๆพวกนี้นี่
ครับ
ถึงแม้ว่าเห็นมีตังไปเขาก็ไม่ขาย
อืม
มันเป็นแบบนี้อันนี้คือกลุ่มใหญ่แล้วกันนะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่าแต่เขาจะมีวิธีการหนึ่ง เขาบอกถ้าคุณอยากได้จริงใช่ไหม
อืม
คุณต้องซื้อ Datejust ไปอีกเรือนหนึ่ง Datejust คือนาฬิกา ที่เป็นนาฬิกา ไม่ถือว่าเป็นสายสปอร์ต
ครับ
นะเป็นนาฬิกาทรงปกติ ที่ถ้าจะซื้ออันเนี้ยคุณต้องพ่วง
อันนี้ด้วย
อันนี้ไปด้วยไม่งั้นเราไม่ขายใช่ไม่งั้นเขาไม่ขาย
เขาถึงจะขาย อ๋อ
แปล ว่าสมมุตินะผมพี่น้องเดี๋ยวบอกอาจารย์ยกราคาแพงเหลือเกินไม่ผมยกตัวอย่างเพราะหนึ่งผมนึกไม่ออก สมมติท่านจะซื้อ ไอ้ตัวนี้ปกติมันราคา 250,000 ยกตัวอย่าง
ครับ
เขาไม่ขายเรือนเดียวท่านจะต้องพ่วง เจ้านาฬิกาพวกนี้อีก 100,000 ยกตัวอย่าง
อืมก็เป็น350,000
ถูกต้อง
สองเรือน
2เรือนเพื่อจะได้สิทธิ์ในการซื้อเรือนที่ท่านต้องการ
อืมแต่ถ้าจะเอาเงินไปซื้อ250,000เรือนเดียวไม่ได้
ไม่เขาไม่ขาย
ไม่ได้อืม
อันนี้เขาเรียกว่าซื้อแบบมีพ่วง
ครับ
โดยเขาตั้งเงื่อนไขเลยว่าถ้าจะเอาตัวนี้ท่านจะต้องซื้ออันนี้พ่วงอันนี้เป
อืม็
นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะเกือบทุกที่ที่เพราะเนื่องจากว่า ไอ้กลุ่มนาฬิกาสปอร์ตเนี่ย มันออกมาปุ๊บมันถูกซื้อเลย
อืม
มันก็จะทำให้นาฬิกาพวกกลุ่มพวกนี้ มันจะค้างอยู่อย่างนั้น
อืม
เขาก็เลยใช้วิธีการที่ทำยังไงที่จะ ให้มันออกด้วย เพราะจะรอให้มันออกบางทีมันไม่ได้ถึงยุคของมันที่จะมาฮือฮาเล่นกันเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ต้องใช้วิธีการจะซื้อนี่ต้องพ่วงนี่เขาเรียกว่าซื้อพ่วง
ครับ
เขาตั้งเงื่อนไขเลยครับ ตั้งเงื่อนไขว่า แล้วก็ไม่ใช่ว่าลดนะ
อืม
คือราคาเต็มแต่เพราะว่าเราอยากได้ไง
ราคาเต็ม
พออยากได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องพ่วง
อืม
คำถามคือผู้ขายที่ตั้งเงื่อนไขแบบเนี้ย ถือว่าเป็นที่อนุญาตไหม
ในหลักการอิสลามนะ
ในหลักการอิสลาม
อืม
สมมุติเราเองเนี่ยแหละอะ เราเองผมขายนาอีมเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ย นาอีมถ้าคุณจะซื้อไอ้ power bank อันนี้เนี่ย คุณจะต้องซื้อ สายชาร์จไปด้วยนะ
อืม
อีกอันนึง คู่กันไม่งั้นไม่ขาย
อืม
กรณีอย่างนี้ได้หรือไม่ เพราะว่าอันนี้เป็นคำถามร่วมสมัยนะผมว่าเราเจอกันเยอะ
ครับ
นะเจอเยอะเขาเรียกเขาขายคู่อะเดี่ยวเขาไม่ขาย
อืมอืม
ทั้งที่อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ใช่อยากได้หรอกไอเราอยากได้อย่างที่หนึ่งแต่ว่าถ้าไม่ซื้ออย่างที่สองด้วยก็ไม่ขายอย่างที่หนึ่ง มันก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยว่าตกลง มัน การตั้งเงื่อนไขนี้ถ้าเราเป็นผู้ขายเนี่ย
อืม
การตั้งเงื่อนไขอย่างนี้มันอนุญาตไหมในการซื้อขาย
ครับ
อันนี้น่าสนใจนะ ทีนี้ เรามาดูคำตอบ นะถ้าไปดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ในเชิงหลักการเนี่ย
อืม
การตั้งเงื่อนไขในการขายเนี่ย มีทั้ง ที่อนุญาต และ ตั้งเงื่อนไขที่ไม่อนุญาต
อืม
เงื่อนไขที่อนุญาตเดี๋ยวผมจะค่อยไล่เรียงไป
ครับ
สมมุติเราขายของอย่างหนึ่งแล้ว เพราะว่านบีเคยบอกว่าไม่อนุญาตให้ ซื้อขายและ มีเงื่อนไข
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
ซื้อขายและมีเงื่อนไขอยู่แต่นี้ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้เสมอไป ถ้าเกิดเงื่อนไขที่มันมีประโยชน์ มันก็จะเป็นอีกทางออกหนึ่งที่ปราชญ์ให้ข้อวิเคราะห์เอาไว้
อืม
แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่า เดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละประเด็น ในกรณีนี้ก่อน กรณีนี้ก็คือการที่ผู้ขาย
ครับ
ตั้งเงื่อนไข ที่ตั้งมานี้ว่า ถ้าจะซื้อสินค้าหนึ่งอย่างจะต้องซื้ออีกอย่างหนึ่งพ่วงไปด้วย ในทางหลักการเนี่ยถือว่าเป็นที่อนุญาต
อืม
ถ้าหากว่า สินค้าทั้งสองอย่าง
ครับ
เป็นที่รับรู้ว่าคืออะไร เขาเรียกว่าอิดากานาตา มะลูมาไทนี
อืม
เมื่อทั้งสองอย่างเนี่ย เป็นสิ่งที่รับรู้ได้ว่ามันคืออะไร
อืม
อย่างแรกนะรู้แต่อย่างที่สองไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ หรือซื้อสิ่งที่ฮาลาล พ่วงกับสิ่งที่ฮารอมไม่ได้
ไม่ได้อืม
เข้าใจนะ
ครับ
อันนี้คือกรณีที่มัน เป็นสิ่งที่เป็นที่รู้อันที่สอง วากานัสมันมะลูมัน และราคา ถูกกำหนดชัดเจน
อืม
ตั้งแต่ ตอนซื้อขายเลย
ครับ
นะ เอายกตัวอย่างใกล้ๆเช่นเขาบอกว่าเอ้ยถ้าคุณจะซื้อนมคุณต้องซื้อน้ำผลไม้คั้นไปด้วย
อืม
โดยสองชิ้นเนี่ย ราคาเท่านี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าซะมันมะลูม
ครับ
นะและของที่ขายก็มะลูมเหมือนกัน
อืม
นะก็คืออันนี้นม อันนี้อาซีร นี่น้ำผลไม้
ครับ
ทั้งสองอย่างรู้เหมือนกันเขาขายแพ็คคู่
อืม
เขาไม่ขายเดียว กรณีอย่างนี้ทั้งที่เราอยากไปซื้อนมแหละ แต่ว่า
เอาผลไม้ด้วยก็ได้อ่ะ
ถ้าไม่ แต่ถ้าเราไม่ซื้อน้ำผลไม้ด้วยเขาไม่ขาย
ก็ไม่ได้นม อืม
เขาขายเป็นแพ็คคู่อย่างนี้ กรณีอย่างนี้ได้เนื่องจากว่ามีเงื่อนไข2ข้อคือ1สินค้า เป็นที่รับรู้
อืม
2ราคาเป็นที่รับรู้ นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะการตั้งเงื่อนไขอย่างนี้เนี่ย ผู้ซื้อมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อืมพอใจไม่พอใจ
พอใจไม่พอใจ เพราะเขาบอกฉันไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อเพราะว่าคุณพอใจจะมาซื้อนมทีแรกอะ
แต่ ใช่
แต่ว่ามันพ่วงผลไม้ไปด้วยคุณบอกคุณไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าคุณบอกว่าเออพ่วงนมซื้อนมมาแล้วพ่วงผลไม้ไปด้วยก็อ่ะ
ถูกต้อง
พอใจก็ซื้อเพราะบางทีเขาอาจจะ
ถูกต้องถูกต้อง
ให้ราคาในที่ มันไม่ได้แพงมากคือการซื้อพ่วงในลักษณะแบบนี้
ครับ
อันเนี้ยได้เป็นที่อนุญาต
อันนี้ได้ ที่อนุญาต เวลามาดูคำตอบเนี่ยหนึ่งในปราชญ์ร่วมสมัยคือเชคซอลาห์ อุซัยมีนเนี่ย คือมัสอะละห์เนี่ยใกล้เคียง
อืม
เขา ท่านถูกถามอย่างนี้ว่า ฮุกกลมเกี่ยวกับบทบัญญัติว่าด้วยเรื่อง พ่อค้า ที่ เขาจะขายสินค้าอย่างหนึ่งโดย พ่อค้าคนนั้นตั้งเงื่อนไขว่าจำเป็นจะต้องซื้อสินค้าอีกอย่างหนึ่งพ่วงไปด้วยเนี่ย กรณีอย่างนี้เนี่ย ถือว่าการซื้อขายหรือการตั้งเงื่อนไขดังกล่าวนี้มันถูกต้องหรือไม่
อืม
แล้วก็ผู้ถามถือว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย การซื้อลักษณะดังกล่าวมันจะมีความผิดไหมสมมติว่ามันไม่ถูกอย่างเงี้ย
อืม
แกก็ตอบว่าฟาอาจาบะนะอัมฮาซาลาบะซะบิฮี ท่านก็บอกว่าอันเนี้ย ถือว่าไม่เป็นไร
อืม
ลาบะซะมินอัยยะกูลาละกัลบะยะท่านบอกว่า ไม่เป็นอะไร
ครับ
ใน กรณีที่ผู้ขายเนี่ย จะบอกกับท่านว่าอานาลาอาบีอุอะลัยกะฮาติซิละอิลลาอันตัชตะรีซิลอัลอุครอ
ครับ
ที่บอกว่าท่านจะไม่ขายสินค้าชิ้นนี้
อืม
นอกจากท่านจะต้องซื้อสินค้าอีกชิ้นหนึ่ง
อืม
เขาบอกฟาอินรอดีตาบิซาลิกฟะลาฮะรัช ถ้าท่าน พอใจในเงื่อนไขดังกล่าว
ครับ
ก็ถือว่าเป็นไรในการที่จะซื้อ ท่านยกตัวอย่าง ลิอูมูมิกอลิฮิตะอาลา
อืม
เพราะว่า ยึดหลักจากความหมายรวมจากดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาที่บอกว่ายะอายุฮัลลซีนะอามานูอัลฟูบิลอุกูด ที่บอกโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงทำข้อตกลงให้มันสำเร็จผลก็คือ
อืม ครับ
ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้ไว้ต่อกัน วะลิกอลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ด้วยกับคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกอัลมุสลิมูนะอะลาชูรูติฮิม
อืม
มุสลิมนั้นจะอยู่บนข้อตกลงที่มีต่อกัน นะครับแล้วก็ สิ่งที่เป็นเงื่อนไข ที่กำหนดไว้ก็ต้องปฏิบัติร่วมกันอันนี้เป็นตัวอย่าง
อืม
ฉะนั้นท่านบอกว่าฟัลอัสลูฟิชูรูตกัลอัสลิฟิลอุกูด
ครับ
อันนี้สนใจน่าสนใจเขาบอกว่าฐานเดิมของสิ่งที่ กำหนดเป็นเงื่อนไขคือชูรูตนั้น มันก็เหมือนกับฐานเดิมของข้อตกลง
อืม
หมายความว่า ฐานเดิมของสิ่งเหล่านี้ในบาปมุอามาละห์ก็คืออิบาฮะห์
อืม ใช่
แปลว่าคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อนุมัติ ฮัตตายากูมัดดลีนอะลัน
อืม
มันจะรักษาสถานะเดิมคืออนุญาต จนกว่าจะมีหลักฐานมายืนยันว่า สิ่งนั้นไม่อนุญาต
มีข้อห้าม
ถูกต้อง ฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ท่านบอกว่า กลับไปสู่อัศรเดิม
อืม
กลับไปสู่หลักเดิมก็คือหลักเดิมคืออิบาฮะ
ครับ
เป็นสิ่งที่หมู่บะห์อนุญาต
อืม
แล้วก็เมื่อเป็นสิ่งที่อัลอิบาฮะวัลฮิล ด้วยหลักการเนี่ยเมื่อยังไม่มีตัวบทชี้ชัดว่าการกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งต้องห้าม
อืม
ก็ถือว่าจะต้อง ปล่อยให้อยู่ในสถานะเดิมก็คือฮาลาล
อืม
อันนี้คือท่านได้ตอบเอาไว้นะครับก็แปลว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องดูว่า หนึ่งก็คือ สินค้าทั้งสองชิ้นต้องเป็นที่รู้
ครับ
สองราคาต้องชัดเจน
อืม
และอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ สิ่งที่พ่วงมาจะต้องไม่เป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการของศาสนา
ต้องไม่ฮารอม
ต้องไม่รอม
อืม
ถ้าคุณจะซื้อสิ่งนี้คุณต้องซื้อกีตาร์ไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้ เข้าใจนะ
อืม
ถ้าคุณจะซื้อตู้เย็น คุณจะต้องซื้ออะไรล่ะเหล้าพ่วงไปด้วย
อืม
อย่างเงี้ย กรณีอย่างเนี้ยคือ ในสองสิ่งนี้ต้องเป็นสองสิ่งที่ฮาลาลด้วยหลักการ
ครับ
สินค้าที่เป็นที่รู้สมันมะลูมแล้วก็จะต้องเป็น สิ่งที่ศาสนาอนุญาตให้ทำการซื้อขาย
อืม
ถ้าอยู่ในกรณีนี้เนี่ย ถือว่า เป็นสิ่งที่อนุมัติเพราะมีอะไรครับมีคำพูดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พูดไว้ชัดเจนว่ากุลลุชรตินไลซะฟิกิตาบิลลาห์ ฟะฮุวะบาติลุน เงื่อนไขใดก็ตามที่มันไม่อยู่ในกิตาบุลลอฮ์
อืม
สิ่งนั้นถือเป็นโมฆะ เงื่อนไขนั้นถือเป็นโมฆะ
อืม
เงื่อนไขที่ไม่ได้อยู่ในคัมภีร์ของอัลลอฮ์
ครับ
ถือเป็นโมฆะ นั่นแปลว่าการตกลงเงื่อนไข ในกรณีที่มันไปค้านกับหลักการของศาสนา
อืม
เป็นโมฆะแน่นอน
ก็เหมือน ยืมเงิน10,000ใช้12,000ก็ถือว่าเป็นโมฆะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในบทบัญญัติ
โมฆะ ถูกต้องถูกต้อง
ถึงแม้ว่าจะ ถึงแม้ว่าจะพอใจก็ตามนะอาจารย์ใช่ไหมมันถือว่าเป็นรีบานะ
ถูกต้องถูกต้อง นะเป็นริบาฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญแล้วก็พอเรามาเข้าใจตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราพอใจจะซื้อไหม
อืม
บางทีสิ่งเหล่านี้ ที่อื่นมีเขาไม่ต้องพ่วงเราก็ไปซื้อก็ได้ นะแต่ถ้าเกิดเขาพ่วงก็อยู่ที่ว่าเราพอใจไหม
อืม
เพราะสิ่งทั้งสองสิ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์ อันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้ประโยชน์มันมากกว่าแต่อันนี้มันยังไม่ได้แต่เขาวางเงื่อนไขอย่างนี้เนี่ย ก็แปลว่าเป็นสิ่งที่อาศาสนาอนุญาต
อืม
เมื่อศาสนาอนุญาตเนี่ย ก็อยู่ที่ความพอใจละ
ครับ
นั่นแปลว่าถ้าเราเป็นผู้ขายไม่ผิด
อืม
ถ้าเราเป็นผู้ซื้อก็ไม่ผิด
อืมทีนี้ใน ถามเผื่อไปแล้วกันอาจารย์พี่น้องเผื่อว่าพี่น้องท่านใด ผมเชื่อว่ามีหลายท่านเนี่ยแหละ ที่ชอบเอฟ ผ่านการ ประมูล